สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับแล้วก็เรื่องของภัยพิบัตินะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทั้งจากน้ำมือมนุษย์แล้วก็จากภัยธรรมชาตินะครับ ผมจะมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับเรื่องของการฟังนะการฟังเนี่ยนะใน คำสอนพุทธศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าการฟังนะเป็นปัญญาประเภทหนึ่งนะเรียกว่าสุตตมยปัญญานะปัญญาที่เกิดจากการฟัง วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะว่าเราจะฟังยังไงนะครับให้มากนะคือถ้าเราฟังให้มากเนี่ย ฟังอย่างไรนะจึงจะเกิดปัญญาเพราะบางท่านเนี่ยฟังมากมันจะเกิดเป็นปัญหา นะเพราะว่าการฟังเนี่ยนะถ้าฟังอย่างมีสติ นะครับจะได้ปัญญานะครับ ถ้าฟังแล้วขาดสตินะมีอคติเข้ามาแทนที่เนี่ยการฟังมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้ นะคือคนที่ฟังนะฟังแล้วเกิดเอ่อเขาเรียกว่าความรู้ขึ้นมานะเกิดการ เอ่อเขาเรียกว่านำสิ่งที่เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยนะไปพินิจพิจารณาต่อ ก็จะเป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่งนะไม่ใช่เป็นเพียงที่ปัญญาจากการฟังเท่านั้นนะการที่มีปัญญาไปอีกขั้นหนึ่งในการพิจารณาไตร่ตรองด้วยตนเองเนี่ย นะในศาสนาพุทธก็เรียกว่าจินตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการพินิจพิจารณาไตร่ตรอง ใช้วิทยาญาณของตนเองนั่นเองนะครับก็เป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ส่วนผู้ที่ฟังแล้วเกิดปัญหาเนี่ยนะก็เพราะว่ามันเกิดลักษณะเรียกอคติสี่ นะคือฟังแล้ว มันเกิดความรู้สึกว่าชอบนะก็เชื่อไปเลยนะหลงไปเลยนะครับหรือว่าชังหรือว่าโกรธเกลียดเนี่ย ก็จะไม่รับฟังนะก็จะปิดกั้นไปเลยหรือเกิดความกลัวเงี้ยนะก็จะปิดกั้นไปเลย เหมือนการฟังที่ดีเนี่ยนะเดี๋ยวนี้จะมาชวนคุยกันนะการฟังที่ดีนะฟังให้มากที่จะไม่เกิดปัญญาเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะเราเน้นที่ตรงนี้นะครับในช่องผมนั้นเน้นที่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังในช่องผมผมจะพูดบ่อยครั้งนะพูดอยู่หลายหนทีเดียวนะว่าให้ท่านฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะนำสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะไปพิจารณาตกผลึกนะคือไปคิดต่อ ไปพิจารณาไตร่ตรองต่อ ไปคัดสรรสาระต่อนะแล้วก็ไปคิดต่อยอดนะท่านมองเห็นอะไรที่มีประโยชน์ก็ไปใช้ ท่านมองเห็นแตกต่างจากนั้นท่านก็ปล่อยวางนะเพราะว่าความคิดเห็นคนมันแตกต่างกันได้นะไม่มีใครที่นะคิดเหมือนกันหมดนะเห็นเหมือนกันหมดนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเรื่องราวของโลกเราอะนะในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย มันจึงแตกแขนงความคิดเห็นกันมากมายนะครับ แต่ว่าการฟังที่ดีนะฟังให้มากเนี่ยมันเกิดปัญญาจริงๆนะเริ่มจากสุตตมยปัญญาปัญญาได้เกิดจากการฟัง นะแล้วต่อไปสู่นะปัญญาที่เกิดจากการพินิจพิจารณาไตร่ตรองเรียกว่าจินตมยปัญญา ส่วนผู้ที่ฟังแล้วมันเกิดอคติขึ้นนะเพราะว่าอคติมันฟังแล้วมันเกิดเป็นทุกข์อ่ะ ฟังแล้วเกิดปัญหาขึ้นนะ คือบางคนฟังมากๆนี่เกิดปัญหาจริงนะ ที่เกิดปัญหาเพราะว่ามันเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมา อาจจะฟังแล้วเครียด ฟังแล้ววิตกกังวล นะ ฟังแล้วพร้อมเชื่อเลยนะ หรือว่าฟังแล้วแล้วก็พร้อมที่จะไม่เชื่อเลย คือ เขาเรียกเกิดอคติสี่ อคติทั้งสี่นี่นะครับนะ มันสร้างปัญหาให้กับจิตใจเรา นะครับ มันก็นำซึ่งความทุกข์นะ ความ อะไรที่ไม่สบายใจอ่ะนะ มาสู่จิตใจเรานะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะมาคุยกันนะ ฟังให้มากอย่างไรเนี่ย จึงจะได้ปัญญานะครับ เราเราจะไม่เอาฟังแล้วนะ ไปเกิดเป็นปัญหานะ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เป้าหมายในช่องผม เพราะฉะนั้นสาระสำคัญใหญ่เนี่ย คือฟังอย่างไรให้เกิดปัญญา นะครับ จากสุตตมยปัญญาไปเป็นจินตมยปัญญา นะครับ ไม่ใช่ฟังมากๆไปแล้วเกิดเป็นปัญหาเป็นความเครียดนะ ความวิตกกังวล ความทุกข์ร้อนใจนะครับ กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปนะ สาระสำคัญคืออย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ ผู้คนในสังคมเวลาคุยกับกลุ่มเพื่อนฝูงต่างๆ ในห้องต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ที่ฟังมากๆแล้วได้ปัญญานะครับ จะเป็นคนที่เปิดตัวเองนะ จะรับฟังนะ ส่วนคนที่ฟังมากๆแล้วเป็นปัญหาเนี่ย จะเกิดจากอคตินะ นี่คือสิ่งที่มองเห็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น ความจำเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆนะครับ สำหรับคนทั่วไปนะ ที่ฟังให้มากแล้วได้ปัญญาเนี่ย ไม่เกิดปัญหาเนี่ย คือเรื่องของสมาธินะ สมาธิคือการที่จิตเนี่ยนะสงบ การที่จิตเนี่ยตั้งมั่นนะ เพราะฉะนั้นสำคัญ นะครับ มันใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่าจิตไม่สงบอ่ะ จิตไม่ตั้งมั่นเนี่ย นะ เราจะฟังแล้วไม่ได้ปัญญานะครับ มันจะฟังแล้วได้ปัญหา นะ เขาเรียกว่าหูหาเรื่องอ่ะนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หูหาสาระข่าวสารนะ หูหาปัญญาเดี๋ยวมันจะเป็นหูหาเรื่องนะ จากคติ คือเราจะชอบฟังในสิ่งที่เราอยากจะฟัง นะ เราก็ไม่ชอบฟังในสิ่งที่เราไม่อยากจะฟัง นะ มันก็คือ เอ่อ ฝั่งหนึ่งก็ฟังด้วยสติปัญญา อีกฝั่งหนึ่งก็คือฟังด้วยตัณหานั่นเอง มันอคติก็คือมันเกิดจากตัณหา นะ ว่าความอยากให้มันเป็นไป หรือความไม่อยากให้มันเป็นไปนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับ นะ คนส่วนใหญ่จะไม่รู้นะ คนที่ฟังแล้วได้ปัญญาเนี่ยนะ ก็คือคนที่มีสมาธิดีนะ เพราะฉะนั้นการมันฝึกฝนสติสมาธิของแต่ละคนเนี่ยสำคัญ นะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ ก็คือ เวลาว่างปุ๊บเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะเอา เอา เอาหูเราอะนะ ไปฟังเพลงนะ ไปฟัง เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับนะเรื่องของบันเทิงอะนะ ทำให้ เอ่อมันเขาเรียกว่าไหลไปอ่ะนะใจเราไหลไปทางเสียงนะไปทางความชื่นชอบอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่าย ทำให้จิตมันไม่ค่อยตั้งมั่นนะมันก็จะฟุ้งซ่านได้ง่ายพอจิตเราไม่มีสมาธิเนี่ยพอมันฟุ้งซ่านง่ายเนี่ยนะเวลามันฟังอะไรมันก็ไม่ค่อยนิ่ง นะมันก็ฟังอะไรที่ชอบใจก็จะไหลไปนะฟังอะไรไม่ชอบใจก็จะเกิดต่อต้านขึ้นมา ปิดการรับรู้เป็นต้นนะ ปันผมนึกบอกว่าฟังให้มากอย่างไรจึงจะได้ปัญญาไม่เกิดเป็นปัญหาเนี่ยก็คือต้องมีสมาธิ คือผู้ฟังอ่ะต้องมีสมาธินะเครื่องรับอ่ะนะต้องมีสมาธิ นะเครื่องรับต้องเป็นเครื่องรับที่ดีด้วยนะข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาจึงจะสามารถคัดกรองได้ ว่าอะไรเป็นสาระประโยชน์อะไรเป็น noise หรือว่าคลื่นรบกวน นะครับจึงมาชวนคุยกันนะ พอพูดถึงเรื่องของสมาธิเนี่ยก็นึกถึงนะในเรื่องพุทธศาสนานะก็จะพูดถึงเรื่องโลกแล้วก็เรื่องของเหนือโลกนะ อย่างครั้งพุทธกาลเนี่ยนะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะเพียงแค่ ไม่มากมายนะครับในธรรมจักรกัปปวัตตสูตรแล้วก็ในลักขณะ ลักขณะ ลักขณสูตรนะครับอนัตตลักขณสูตรนะโทษทีนะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะเพียงแค่นะสองพระสูตรเนี่ยนะครับก็มีนะภาษาวกนะบรรลุธรรมมากมายเห็นไหม มาจากสมาธินะเหมือนกับดอกบัวที่ใกล้จะพ้นน้ำอ่ะนะพอได้ปัญญาเติมเข้ามาในฐานสมาธิที่ดีๆนะในธรรมจักรกัปปวัตตสูตรแล้วก็ในอนัตตลักขณสูตรนะ ก็บรรลุธรรมได้ทันทีเห็นไหมฮะเนี่ยสำคัญนะครับ เอาละครับในช่วงโปรโมชั่นในเดือนตุลาคมหกห้าเนี่ยนะครับก็จะมีสินค้าจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับมานำเสนอกันนะฮะทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะครับแคลเซียมสูงแล้วก็มีโอเมก้าสามด้วยนะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะทำจากจมูกข้าวออร์แกนิกสี่ชนิดนะครับมีข้าวหอมนิลข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับที่นำไปเพาะงอกให้เกิดสารกาบ้านะแล้วหางสุกนำไปกระเทาะเปลือกบดนะครับซึ่งมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บำรุงสมองผ่อนคลายหลับสบายนะครับลดอาการซึมเศร้าผสมงาดำแคลเซียมสูงกว่านมหกเท่านะครับผสมงามอนมีโอเมก้าสามช่วยระบบภูมิคุ้มกันนะชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่มีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียมนะรสชาติหวานเล็กน้อยนะครับดื่มง่ายนะในช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับท่านจะได้ราคาพิเศษนะครับสามกระปุกจากราคาปกติเก้าร้อยบาทนะครับ ก็เหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งสามสิบห้าบาทนะครับแล้วในพื้นที่ห่างไกลก็แปดสิบห้าบาทนะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผ่านทางโทรหรือแอดไลน์เข้าไปในศูนย์ แปด หนึ่ง แปดหนึ่งห้า นะครับ ศูนย์เจ็ดหกหก นะครับ คุณหนึ่งนะครับ โปรดระบุนะครับว่าจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ ท่านก็จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนี้นะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะครับ ผู้รับ และทักไลน์นะครับ เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนนะเกษตรกรอินทรีย์และในช่องผมนะครับ และท่านที่ต้องการนะร่วมสนับสนุนนะครับช่องผมนะครับในการนะ ให้สติปัญญานะครับความรู้แก่ผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้นะครับนะตามชื่อนะครับแล้วก็เลขที่บัญชีนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านมาณที่นี้นะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ